สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมวยพากินค่ะ วันนี้กินขนมจีนอีกแล้วเธอช่วงนี้อาการดีขึ้นแล้ว จะเป็นน้ำยาไม่ใช่น้ำยาสิ แกงเขียวหวานไก่ที่เหลือในตู้เย็นใช่ไหมมีแต่น้ำอะ แล้วฉันก็จะเอาไปต้มใส่ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง แล้วก็เติมน้ำปลาร้าแค่นั้นพอ ผักวันนี้ก็จะมีแตงกวา ใบแมงลักเก็บจากหน้าบ้าน แล้วก็กระหล่ำซอยแค่นั้นเอง ลูกชายกินเป็นไก่ย่างข้าวเหนียวป๊าป๊ากินข้าวมันไก่ค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะทุกคนแบบนัวชิมไปแล้ว แบบนัวแม่ปลาร้านะขออนุญาตใช้ส้อมวันนี้ ไม่อยากใช้มือขี้เกียจล้างมือคำใหญ่เลยวะแบบแซ่บแบบเลิศมากินด้วยกันโรยพริกป่นลงไปด้วย มากินด้วยกันเด้อนัวเลิกมาแอบถ่ายคลิปในห้องเก็บของปลากระป๋อง ช่วงนี้ปวดแต่หลังเธอปวดก้นปวดหลัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพยายามมาถ่ายคลิปบ่อยๆ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย